ตอนนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาดู ที่วัดหัวกระบือนะคะ เรามาเที่ยววังพญานาคนะคะ หลังจากที่เราไป ทำบุญกันเสร็จแล้วไปให้อาหารวัวเสร็จแล้ว เราก็ จะมาดูวังพญานาค สวยมากเลยที่นี่นะคะ นี่ค่ะ จะมีพญานาคสองตัวใหญ่ใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ วัดหัวกระบือยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วังพญานาค ถ้ำพญานาคราชค่ะ นี่นะคะพญานาคที่ วังพญานาค วัดหัวกระบือ สวยงามมาก ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นนครบาดาลค่ะ นี้วัดหัวกระบือก็มีกระบือจริงๆนะคะ สองตัว มีกระดิ่งห้อยคอด้วย โอ้โห เรามาดูเซียมซีกันนะคะท่านผู้ชม เซียมซีเบ้อเร่อเลย ใหญ่มากเลยค่ะ อยู่หน้านครบาดาล ใครอยากมาเสี่ยงเซียมซีก็ได้นะ ข้างในก็จะมีศูนย์อนุรักษ์เต่าไทยด้วยนะคะ มีเต่าหลากหลายสายพันธุ์ด้วย มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ ชมความงามกันเลยค่ะ เข้าไปข้างในโน้นก็จะเป็นการให้อาหารปลา มีพญากบด้วย มีศูนย์อนุรักษ์เต่าไทย วัดหัวกระบือ พญาเต่า
เออ เอาปลาไปปล่อย
บ่มันตายเลย
ตะกี้บ่ตายบ่
อือ ขนาด
อืมตั้งหลาย
หวกหวกหวก หวกโอเค เอาไป
อาหารปลาล่ะ ฮะ อาหารปลาอยู่ไหน
นู่นวางอยู่ทั้งโต๊ะน่ะ
ไปไปไปปล่อยปลาจริงๆนะครับ <laughs> ปล่อยปลา
หวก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 
นี่หัวพอหมอ
หวกกบ เออฉันฝันเห็นกบ เฮ้ยฉันจะเอาหวกกบไปปล่อย
วิกรอบเอาโหลดตรงนั้นโหลดกรอบเอาเลย
ออกมาเลย
อืม มันมีตัวที่มีชีวิตอยู่ โอ้ย อย่าเอามือเปื้อน มีแมวมาด้วยนะครับ แมวครับ อันนี้คนครับ อันนี้หวกครับ ทำบุญปล่อยปลาจริงๆนะครับ แมวทำอะไรคะ
ปล่อยหวกค่ะ รู้จักหวกไหมคะหวก
<laughs> นี่อาหารปลา
หวก
อาหารปลา
มันมันคือหวกมันคือ
หลังจากที่เราได้พาสปอร์ตโควิด เลาะ สถานีแรกที่เราเลาะคือ วัด
วัดหัว
หัวกระบือหัวกระบือ
กระบื อ
กระบือแปลว่าอย่างวะ
ควาย
<laughs> อีหลีเหรอ แปลว่าดิ
ควาย
<laughs> วัดกระบือ วัดกระบือทำไมมีแต่งัว เห็นแต่งัว
มีอยู่ มีควายอยู่
เอา
เห็นควายหน่อยอยู่
กระบือแปลว่า กระบือแปลว่า ควายเหรอบ่แม่นงัวเหรอ
บ่ ข่าวแปลว่างัว
<laughs> กระบือ
ข่าวงัว
ขางัว คาวแปลว่างัวกระบือแปลว่าควาย
Buffalo.
อีหลีบ่อีหลีบ่เจ้มีคน
Yes, yes, is
เถียงหัน
is buffalo.
มีคนเถียงหันว่ากระบือแปลว่างัวพะนะ
บอกระบือแปลว่าควาย
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะเร็วเจ๊หลังจากที่เราไปให้หญ้างัวแล้ว <laughs> เราก็จะมาให้อาหารปลากันนะคะ เจ๊
อย่าง
อู้เจ๊เป็นคนไทย
โอ
โอ้โห
้ Big fish.
โอ้โหปลาตกใจปลา
ปลาดุกอุ้ย ปลาดุกตกใจปลาดุกตกใจ
<laughs> ดึงอุ้ย ตายแล้วมุกใหม่ <laughs> ได้มุกใหม่แล้วครับ โอ้โหปลาดุกตกใจปลาดุก
ปลาดุกอุ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลานะคะ เราสามารถมาให้อาหารปลาได้ค่ะ อีกมุมหนึ่ง ด้านหลังของถ้ำพญานาคนะคะ ก็จะมีแพให้อาหารปลา ก็เป็นที่ที่สวยงามร่มรื่นร่มเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกท่านสามารถมาเที่ยวได้นะคะ วัดหัวกระบือเชิญมาเที่ยวกันนะคะ ตอนตอนนี้เรากำลังกลับบ้านนะจ๊ะ
ประเทศไทยใน
ขึ้นสะพานทางด่วนมา
ถนนสวยมากนั่นน่ะข้างๆข้างๆวิวฮ่องกงนะคะ
นะจ๊ะ <laughs> นี่นะจ๊ะ เราก็จะเริ่มเห็นแสงสีแล้ว ขณะนี้เวลาเท่าไหร่นะจ๊ะ
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งนะจ๊ะ
หลังจากที่เราไปวัดกระบือมาเราก็จะมาฮ่องกงต่อนะคะ ดูวิววิวฮ่องกงค่ะฮ่องกงไม่ได้หลอกลวงฮ่องกง
อืมนี่นะจ๊ะ บางนาตรงไปนะจ๊ะ
มึงเสียงวิวฮ่องกงได้ไหม
อีหลี นี่ค่ะ ถนนยามค่ำคืนของกรุงเทพนะคะ เด็กบ้านนอกอย่างเราก็ได้มา โอ้ มันก็จะ
มาได้เดือนแล้วนะไม่ได้ออกจากบ้านเลย
สวย
<laughs> อยู่ในกรงทอง
เราก็อยู่ฮ่องกงจริงๆ
ได้ออกบ้านวันนี้ตีปีปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs> นี่นะคะ โอ้ ฝั่งโน้นก็มีสะพานสวยงามนะจ๊ะนี่จ้ะ
ข้างนี้ก็สวย
ทางโครงโครงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูตรงสนามบินยามค่ำคืนอีก
บัวบผ่านแล้ว
เริ่ม อ้าว ไม่ผ่านแล้วนี่จ้าท่านผู้ชม เราก็เก็บบรรยากาศขากลับบ้านมาให้ดู เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน เราก็เลยตื่นเต้น <laughs>